Ming Guang Shen Jing Burial Earth ลูกชายที่น่าภาคภูมิใจของสามเผ่ามืดโบราณ แม้ว่าระดับการบ่มเพาะของพวกเขาจะไม่ถือว่าแข็งแกร่งมากนักในเผ่าพันธุ์ที่พวกเขาเป็นสมาชิกแต่ชื่อเสียงของพวกเขาก็โด่งดังในโลกมืดอย่างแน่นอนและพวกเขาล้วนมีประวัติอันน่าทึ่ง ชายที่แข็งแกร่งสามคนปรากฏตัวบนสังเวียนจ้องมองไปที่เจียงเฉิน ในขณะนี้เผ่าพันธุ์หลักทั้งสามได้จัดหาทรัพยากรการเพาะปลูกจำนวนมากทรัพยากรการเพาะปลูกเหล่านี้รวมถึงยาอายุวัฒนะจากสวรรค์และโลกที่หายากยาครอบจักรวาลและวัสดุหายากนับไม่ถ้วน นอกเวทีโรงไฟฟ้านับไม่ถ้วนให้ความสนใจโรงไฟฟ้าเหล่านี้ล้วนมาจากเผ่าพันธุ์ดึกดำบรรพ์ที่สำคัญมันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว การที่สามารถเอาชนะคนคนหนึ่งได้ก็ถือว่าน่าทึ่งแล้วตอนนี้มีอัจฉริยะและผู้ทรงอำนาจอยู่3คนเจียงซีจิ๋วจะสู้ได้อย่างไร อัญญประกาศคู่เขามีความแข็งแกร่งที่จะเอาชนะคนคนหนึ่งได้ถ้าเขาไม่มีสิ่งนี้ พลังถ้างั้นวันนี้คงไม่มีศึกชิงแหวนด้านนอกสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วนกำลังคุยกันในเวที เจียงเชนยืนอยู่ตรงกลางของแหวนด้วยมือของเขาที่ด้านหลังของเขาฝ่ายตรงข้ามทั้งสามมองหน้ากัน Ming Guang พูดอย่างใจเย็นฉันไม่คุ้นเคยกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆคุณไปก่อนและฉันจะโจมตีหลังจากที่คุณพ่ายแพ้ Ming Guang จากกลุ่มมิ่งคลั่งไคล้มาก แม้ว่าจะเป็น3-1แต่เขาไม่ต้องการรวมพลังกับอีกสองเผ่าพันธุ์ ฉันก็ไม่มีนิสัยนี้เหมือนกัน Shen Jing แห่งโปรตอสอยยิ้มจางๆในเมื่อพวกเจ้าทั้งสองไม่ต้องการเคลื่อนไหวข้าก็จะทำถ้าข้าสามารถฆ่าเขาได้โดยบังเอิญ เงินรางวัลรวมก็จะไม่ใช่ของพวกเจ้าทั้งสองสุสานฝังศพเผ่ายิ้ม ทั้ง Ming Guang และ Shen Jing ทำท่าทางเชิญชวนแล้วถอยกลับไปที่ขอบของวงแหวนเจียงเฉินผงะเล็กน้อยเมื่อเห็นฉากนี้ เขาคิดว่าสิ่งมีชีวิตของสามเผ่าโบราณจะไปด้วยกันแต่เขาไม่ได้คาดหวังว่าพวกเขาจะรำคาญที่จะทำมุมปากของเขายกยิ้มจางๆหลุมฝังศพก้าวไปข้างหน้าไม่กี่ก้าวและปรากฏขึ้นไม่ไกลจากเจียงเฉินเอามือไพโล่หลังด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า เขากล่าวว่าในโลกมืดไม่มีการต่อสู้ข้ามพรมแดนมานานแล้วเวลาคุณเป็นสิ่งมีชีวิตคุณน่าทึ่งแม้ว่าวันนี้คุณจะแพ้คุณจะมีชื่อเสียงในโลกมืดเจียงเฉิน มองไปที่สุสานฝังศพระดับการบ่มเพาะของสุสานฝังศพอยู่ที่จุดสูงสุดของสายขั้นของเอมปีเรียนน้อยและเขายังไม่ได้เข้าสู่เกรทเอมปีเรียน แม้ว่าจะมีความแตกต่างเพียงอาณาจักรเดียวระหว่างเทียนซุนตัวน้อยและเทียนซุนตัวใหญ่ในจุดสูงสุดในภายหลัง แต่ด้วยความแตกต่างในขอบเขตนี้พลังจึงแยกออกจากกัน ดินที่ฝังศพทำท่าทางเชิญชวนและกล่าวว่า คุณกำลังปกครองอาณาจักรทั้งหกและฉันได้เข้าร่วมการต่อสู้เพื่อกลั่นแกล้งคุณดังนั้นคุณควรดำเนินการก่อนแม้ว่าอีกฝ่ายจะเป็นเพียงจุดสูงสุดของ หลอดสวรรค์ตัวน้อยในช่วงปลายและยังไม่ถึงหลอดสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ เจียงเฉินยังไม่กล้าที่จะประมาทเขาเปิดใช้ศิลปะการต่อสู้เคลื่อนไหวบนท้องฟ้าและเปิดใช้งานการขึ้นสู่สวรรค์ในทันทีและทักษะพิเศษทุกประเภทเพื่อแสดงพลังเสริมประสิทธิภาพโทออกแสงดาบวาบขึ้น กระบี่เมคาสูงสุดปรากฏอยู่ในมือของเขาด้วยดาบในมือของเขาออร่าของเจียงเฉินแข็งแกร่งขึ้น ด้วยดาบในมือของเขาฉันมีโลกทั้งใบใบหน้าของเขาสงบและมั่นใจ อาวุธของคุณอยู่ที่ไหนเจียงเฉินถามด้วยรอยยิ้มขณะถือดาบเมคาสูงสุดแม้ว่าคู่ต่อสู้จะแข็งแกร่งมากแต่เขาก็มีสีหน้าผ่อนคลายฉันไม่ต้องการอาวุธเพื่อจัดการกับคุณลุงฝังศพยังมีสีหน้ามั่นใจ เมื่อเห็นฉากนี้คนนอกที่แข็งแกร่งหลายคนก็ผงะเล็กน้อยดูเหมือนว่าสุสานฝังศพนี้ไม่เข้าใจการต่อสู้ครั้งก่อนของเจียงซิจิอูและไม่รู้ว่า Supreme Cloud Sword นี้น่ากลัวเพียงใดจะต้องทนทุกข์ทรมาน ไม่จำเป็นนั่นเป็นที่ฝังศพของกลุ่มงานศพผู้ชั่วร้ายจริงๆชายที่แข็งแกร่งหลายคนที่เฝ้าดูการต่อสู้ของเจียงเฉินกำลังพูดคุยกันในเวทีเจียงเชนยิ้มอย่างแผ่วเบา ถือกระบี่เมคาสูงสุดไว้ในมือเขาแสดงอิสระและความสะดวก และปรากฏตัวต่อหน้าสุสานธรณีในทันทีทันทีที่เขาปรากฏตัวกระบี่เมคาสูงสุดในมือของเขาได้แทงไปที่หน้าอกของสุสานธรณีแล้ว แม้ว่า Burial Earth จะบ้าคลั่งแต่ก็มีความสามารถในการคลั่งไคล้เมื่อกระบี่เมคาสูงสุดกำลังจะแทงร่างของเขา จู่ๆเขาก็ยกมือขึ้นและพลังอันทรงพลังก็โจมตีกระบี่เมคาสูงสุด ในขณะที่โจมตีเขาก็ถอยกลับอย่างรวดเร็วเช่นกันดาบเมฆสูงสุดในมือของเจียงเชนเอียงบูม ลำแสงดาบพลังงานเปลี่ยนจาก Supreme Cloud Sword และโจมตีพื้นดินทันใดนั้นช่องว่างที่ไร้ก้นบึ้งก็ปรากฏขึ้นบนพื้นแข็ง อย่างไรก็ตามช่องว่างนี้ได้รับการซ่อมแซมในทันที ก่อนที่เจียงเฉินจะทันได้ตอบสนอง Burial Earth ก็ได้เปิดการโจมตีอีกครั้งและเขาก็ปรากฏตัวขึ้นบนท้องฟ้าโดยใช้นิ้วของเขาเป็นดาบชี้ไปที่เจียงเฉินด้านล่างในนิ้วพลังงานดาบที่มองไม่เห็นถูกเปลี่ยน ฉีของดาบมีพลังที่น่าสะพรึงกลัวและมันพุ่งเข้าหาเจียงเชนร่างของเจียงเฉินเดินถอยหลังและดาบยาวบนนิ้วของเขาก็ปะทุขึ้นด้วยแสงดาบที่น่าสะพรึงกลัว แสงดาบนี้เป็นภาพลวงตาของแหล่งกำเนิดดั้งเดิมและมีพลังที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งบูมซอดฉีปะทะกันทันใดนั้นความว่างเปล่าก็ระเบิดขึ้น ผลที่ตามมาของพลังงานดาบที่น่าสะพรึงกลัวได้แทรกซึมอยู่ในอากาศ ทั้งเจียงเฉินและแผ่นดินที่ฝังศพถูกเขย่ากลับ เจียงเฉินรู้สึกเพียงพลังอันทรงพลังที่มาจากดาบเมคาสูงสุดและเมื่อแขนกระจายไปทั่วร่างกายของเขาเขารู้สึกชาที่แขนของเขาและเลือดในร่างกายของเขาไม่สามารถช่วยได้นอกจากการจลาจลและเขาไม่สามารถระงับ เลือดที่พลุ่งพล่านในร่างกายของเขาชั่วขณะ อดไม่ได้ที่จะกระอักเลือดออกมาเต็มปาก ครั้งแรกที่เขาต่อสู้เขารู้ว่าพลังของดินฝังศพนั้นแข็งแกร่งกว่าเขาแม้จะใช้ทักษะเฉพาะตัวมากมายเพื่อเพิ่มพลังของเขาแต่ก็ยังมีช่องว่างระหว่างพลังของเขากับดินที่ฝังอยู่แต่ช่องว่างนั้นไม่ใหญ่มาก การฝังศพก็ถูกเขย่ากลับเช่นกันความสยดสยองเกิดขึ้นในใจของเขาเขาไม่คิดว่าสิ่งมีชีวิตภายนอกที่ปกครองเพียง6อาณาจักรจะมีพลังที่ทรงพลังเช่นนี้โอเค เขาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเสียงดัง มันค่อนข้างมีชื่อเสียงคุ้มค่าที่จะต่อสู้ด้วยกำลังทั้งหมดของคุณฉันไม่ได้ต่อสู้อย่างหนักมานานแล้ว ฉันหวังว่าคุณจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังเสียงนั้นของงานศพนั้นเหมือนเสียงฟ้าร้อง จุดผ่านวงแหวนลมหายใจของสุสานก็แข็งแกร่งขึ้นอีกครั้ง เขายืนอยู่ในความว่างเปล่าร่างกายของเขาถูกล้อมรอบด้วยแสงสีทองและมีคำจารึกเวทมนต์บางอย่างในแสงสีทองซึ่งดูลึกลับมากการฝังศพเป็นของจริง ทักษะเฉพาะของเผ่าฝังศพการปกป้องร่างกายสีทอง ด้วยการปกป้องร่างกายสีทองนี้แม้แต่ Supreme Cloud Sword ก็ทำร้ายเขาไม่ได้ใช่ไหม คนที่แข็งแกร่งนับไม่ถ้วนในโลกภายนอกตั้งหน้าตั้งตารอ ฮิฮิหัวหน้างานศพยิ้มอย่างอ่อนโยนฉันเห็นเขาก้าวไปบนความว่างเปล่าและร่างของเขาก็หายไปทันทีช่วงเวลาต่อไปได้ปรากฏต่อหน้าเจียงเฉินแล้วเจียงเชนโจมตีด้วย Supreme Cloud Sword ในมือของเขา เสียงดังกราวมีเสียงที่ชัดเจนขณะที่ Supreme Cloud Sword โจมตีแสงสีทองที่ปกป้องร่างกายแต่ดินที่ฝังศพนั้นนิ่งสนิทเจียงเชนออกแรงทั้งหมดของเขาแต่เขาไม่สามารถทำร้ายพื้นดินที่ฝังศพได้แม้แต่น้อย เมื่อสุสานฝังศพยกมือขึ้นพลังฝ่ามือที่น่าสะพรึงกลัวก็ถาโถมเข้าใส่เขาฝ่ามือนี้ประกอบด้วยพลังฝ่ามือนับร้อยพลังหนึ่งแข็งแกร่งกว่าอีกพลังและแต่ละคลื่นก็แข็งแกร่งกว่าคลื่น ทันทีที่ร่างกายของเจียงเชนถูกโจมตีพลังของฝ่ามือนับร้อยที่ตามมาแผ่ซ่านในทันทีแม้ว่าร่างกายของเขาจะแข็งแกร่งมากในตอนนี้แต่หน้าอกของเขาก็ยังถูกเจาะด้วยพลังที่น่ากลัวเปราะบาง เสียงของดินฝังศพดังก้องไปทั่วบริเวณ สิ้นสุด เมื่อเสียงสิ้นสุดดังก้องพื้นที่ก็ถูกปกคลุมด้วยเงาของเขา ตามมาด้วยรอยฝ่ามือจำนวนนับไม่ถ้วน แต่ละอันมีความแข็งแกร่งนับร้อย เจียงเชนต้องการหลบแต่มันก็สายเกินไปแล้ว เนื่องจากมีรอยฝ่ามือจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นและพื้นที่นี้จึงถูกปิดตาย แม้ว่าเขาจะเป็นอิสระและง่ายดายเขาก็ไม่สามารถหลบหนีได้และภายใต้ความกดดันของอวกาศความเร็วของเขาก็ช้าลงเช่นกัน ตอนนี้เขาแค่เดินสาย ความแข็งแกร่งของสุสานฝังศพนั้นแข็งแกร่งมากและเทคนิคฝ่ามือที่ดูเหมือนธรรมดานี้ก็น่าอัศจรรย์เช่นกันกองกำลังหนึ่งซ่อนกองกำลังนับร้อยหลังจากการประชุมเพียงครั้งเดียวเจียงเชนก็ได้รับบาดเจ็บ ตอนนี้รอยฝ่ามือนับหมื่นเคลื่อนเข้าหาเขาและเขารู้ว่าเขาไม่สามารถต้านทานการโจมตีนี้ได้ด้วยทักษะการป้องกันของเขา เขาโบกดาบ Supreme Cloud Sword ในมือของเขาและพลังดั้งเดิมจำนวนนับไม่ถ้วนถูกเปลี่ยนเป็น Supreme Cloud Sword พลังดั้งเดิมเหล่านี้รวมตัวกันเพื่อสร้างเกราะป้องกันแหล่งกำเนิดดั้งเดิมและมนต์ป้องกันของแหล่งกำเนิดดั้งเดิมล้อมรอบร่างกายของเขา ในทันทีรอยฝ่ามือจำนวนนับไม่ถ้วนร่วงหล่นแม้ว่ารอยฝ่ามือเหล่านี้จะแข็งแกร่งแต่ก็สามารถฆ่าสิ่งมีชีวิตในแดนสวรรค์อันยิ่งใหญ่ได้ในทันที อย่างไรก็ตามก็ไม่สามารถทำลายเกราะป้องกันเดิมได้เสียงดังก้อง พื้นที่รอบตัวของเจียงเชนระเบิดอย่างต่อเนื่องแต่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บเลยมันค่อนข้างมีชื่อเสียง เมื่อเห็นฉากนี้โลกที่ฝังศพก็ขมวดคิ้วอย่างช่วยไม่ได้และกระซิบพลังดั้งเดิมของระนาบภายนอกเด็กคนนี้สามารถใช้พลังดั้งเดิมได้มากมายเพื่อปกป้องร่างกายเมฆชั้นยอดของเจียงเฉอ นอดาบบรรจุแม้ว่ามันจะไม่ใช่พลังดั้งเดิมที่สมบูรณ์ แต่ก็เป็นเพียงร่องรอยของพลังดั้งเดิมแต่มีพลังดั้งเดิมมากเกินไปและมันน่ากลัวที่จะเพิ่มเข้าไปหู แสงสีดำสว่างวาบที่ด้านหน้าของ Burial Earth แสงสีดำรวมตัวกันเป็นดาบไม้สีดำดาบไม้ดูธรรมดามากแต่มันให้ความรู้สึกที่น่าหดหู่ใจแก่สิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วน ถือดาบไม้สีดำไว้ในมือของเขาผู้อำนวยการงานศพยิ้มจางๆและพูดว่าคุณน่าทึ่งมากสำหรับฉันที่ใช้ดาบนี้ เจียงเฉินมีการป้องกันบาเรียแหล่งที่มาดั้งเดิมและเขาใช้การป้องกันบาเรียแหล่งที่มาดั้งเดิมซึ่งไม่ใช่เช่นเดียวกับตอนที่เขาอยู่ในเทพเจ้ายุนลางเปรียบได้กับโลกแห่งเวทีวิชาการ เจียงเชนดูสงบและมั่นใจและพูดว่าถ้ามีวิธีการใดๆเพียงแค่ใช้มันฉันจะใช้มันทั้งหมด ดินที่ฝังศพไม่ลังเลใจถือดาบไม้สีดำและโจมตีอย่างรวดเร็ว และปรากฏตัวต่อหน้าเจียงเฉินในทันทีเจียงเชนยกดาบของเขาขึ้นเพื่อต่อต้านบูมปลายดาบทั้งสองปะทะกันทันใดนั้นความว่างเปล่าก็ระเบิดขึ้นพวกเขาทั้งหมดตกใจกับพลังของดาบที่น่าสะพรึงกลัว แผ่นดินฝังศพมีเกราะกำบังร่างกายที่มีแสงสีทองและเจียงเฉินมีเกราะกำบังกำเนิดเพื่อปกป้องร่างกายของเขาพวกเขาไม่บาดเจ็บพวกเขาเพียงแค่ถูกผลักกลับโดยพลังอันทรงพลัง ความเร็วของการฝังศพนั้นเร็วมากและมันก็ปรากฏต่อหน้าเจียงเชนอีกครั้งเจียงเชนโจมตีอย่างหนักอีกครั้งเสียงดังก้องเสียงระเบิดดังกึกก้องอย่างต่อเนื่องบนสังเวียนดาบฉีไขว้กันและเงาวูบไหว ในทันทีเจียงเชนและซองทูต่อสู้กันหลายร้อยรอบทุกครั้งที่มีการปะทะกันของพลังอันทรงพลังทุกครั้งคือการพัวพันของพลังงานดาบที่อยู่ยงคงกระพันหลังจากสู้กันเป็นพันพันรอบก็ไม่มีใครทำอะไรได้ เจียงซีตีอูผู้นี้แข็งแกร่งเล็กน้อย ใช่แล้วดาบในมือดินเผาศพนั้นไม่ธรรมดามันทำจากไม้ท่อนหนึ่งและมีพลังที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งคือดาบเล่มนี้แม้แต่จุดสูงสุดของเทียนซุนผู้ล่วงลับแม้แต่ผู้ที่แข็งแกร่งก็ไม่กล้าประมาท ความแข็งแกร่งในปัจจุบันของแผ่นดินฝังศพสามารถฆ่าโรงไฟฟ้าสูงสุดในช่วงปลายของเกรทเทียนซุนได้แต่ก็ไม่สามารถช่วยเหลือเจียงซีจิอูได้ อัญญประกาศคู่อย่างไรก็ตามการโจมตีของเจียงซีจิอูพลังทำลายโลกที่ฝังศพไม่ได้แสงสีทองที่ปกป้องร่างกายข้างนอกโรงไฟฟ้าหลายแห่งกำลังคุยกัน ในมุมมองของพวกเขานี่คือการต่อสู้ที่ก้ำกึ่งและไม่มีใครพ่ายแพ้ในช่วงเวลาสั้นๆตอนนี้หากพวกเขาต้องการเอาชนะคู่ต่อสู้ก็ขึ้นอยู่กับทักษะเฉพาะที่พวกเขาเชี่ยวชาญ ที่ขอบของวงแหวน Ming Guang และ Shen Jing ก็เฝ้าดูการต่อสู้เช่นกัน ความแข็งแกร่งที่เจียงเฉินแสดงนั้นเกินความคาดหมายของพวกเขาเพราะพวกเขารู้ถึงความแข็งแกร่งของ Burial Earth และเมื่อเทียบกับพวกเขา อาจกล่าวได้ว่าเทียบเท่ากับพวกเขาแต่ตอนนี้พวกเขาไม่สามารถช่วยเจียงเฉินได้พวกเขามองหน้ากัน Shen Jing กล่าวว่าดูเหมือนว่าเด็กคนนี้จะไม่ธรรมดาถ้าเราไม่ให้ความร่วมมือมันจะยากมากที่จะเอาชนะเขาแม้ว่าเราจะสามารถเอาชนะเขาได้แต่เราจะต้องชดใช้อย่างหนัก Ming Guang ขมวดคิ้ว เล็กน้อยเจียงเฉินได้แสดงความแข็งแกร่งที่ทรงพลังอย่างมาก และด้วยความแข็งแกร่งที่เจียงเฉินได้แสดงให้เห็นในตอนนี้เขาอาจจะไม่สามารถชนะในการต่อสู้แบบตัวต่อตัวได้ อย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะมาเขาได้รับการเตือนจากมิ่งยูเอคองผู้ซึ่งบอกเขาว่าอย่าเข้าร่วมกองกำลังกับอีกสองเผ่าพันธุ์ ส่วนสาเหตุนั้นตนไม่ทราบอย่างไรก็ตามเขาไม่กล้าขัดคำสั่งของผู้อาวุโส แม้ว่าเขาจะไม่ใช่คู่ต่อสู้แต่เขาก็ไม่สามารถร่วมมือกับโปรโตสและบูเรียลแคลนได้ ข้าไม่เคยเผชิญหน้ากับสมาคมตระกูลอื่นเลยนับประสาอะไรกับแหวนถ้าเจ้าอยากสู้ก็สู้ได้เมื่อเจ้าพ่ายแพ้ข้าจะจัดการกับเจ้าเด็กนี่ Ming Guang พูดเบาๆอย่าคิดว่าฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังสนใจอะไรอยู่คุณอยากจะรอจนกว่าพวกเราจะพ่ายแพ้และทำร้ายเด็กคนนั้นทั้งหมด จากนั้นคุณจึงจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้เชิญพูดอย่างเย็นชา ทำไมคุณรู้ว่าคุณจะพ่ายแพ้ก่อนที่จะต่อสู้ Ming Guang พูดเบาๆเขาไม่พูดอะไรมากด้วยความตกใจเขามองไปที่สนามรบ เมื่อเห็นการต่อสู้ที่ก้ำกึ่งเขาทนไม่ได้อีกต่อไปร่างกายของเขาสว่างวาบและเขาปรากฏตัวในสนามรบข้างหลังเจียงเฉิน เจียงเฉินต่อสู้กับหลุมฝังศพและดาบทั้งสองก็ปะทะกัน พวกเขาทั้งหมดรวบรวมความแข็งแกร่งของร่างกายและความแข็งแกร่งของร่างกายทั้งหมดจมอยู่ในดาบยาวในมือและพวกเขาต่อสู้กันเองร่างกายของพวกเขาถูกแช่แข็งอยู่กลางอากาศ ในขณะนี้ Shen Jing ก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังเจียงเชนดาบยาวปรากฏขึ้นในมือของเขาและดาบยาวก็แทงทะลุอุปสรรคต้นกำเนิด สิ่งกีดขวางดั้งเดิมของเจียงเชนนั้นแข็งแกร่งมากแต่ดาบในมือของ Shen Jing นั้นไม่ธรรมดาและเขายิงด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขาซึ่งทำให้เกิดรอยร้าวปรากฏขึ้นในสิ่งกีดขวางเดิมของเจียงเชน และร่องรอยของพลังจมเข้าไปในร่างกายของเขา เขาถูกโจมตีอย่างแรงในชั่วพริบตาและเลือดทะลักออกมาเต็มปากไปให้พ้นเจียงเฉินดึงดาบของเขาออกทันทีหันกลับมาและฟันออกไป Shen Jing โบกดาบยาวในมือของเขาและเผชิญหน้ากับเจียงเชน ในการต่อสู้ครั้งนี้ร่างของเจียงเชนถูกเขย่าและในขณะที่เขาถอยกลับ Burial Earth ก็เคลื่อนไหว เจียงเฉินถูกศัตรูโจมตีครั้งแล้วครั้งเล่าไม่สามารถปัดป้องได้ชั่วขณะอันดับแรกเขาได้รับบาดเจ็บจากการกระแทกจากนั้นเขาก็ได้รับบาดเจ็บจากดินที่ฝังไว้ หลังจากต่อสู้จนถึงตอนนี้เจียงเชนไม่ต้องการผัดวันประกันพรุ่งอีกต่อไป เพราะการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่การต่อสู้ครั้งสุดท้ายของเขาหลังจากกำจัดศัตรูทั้งสามนี้แล้วเขายังคงต้องการต่อสู้กับอีกอันหนึ่ง และหลังจากนั้นอีกอันหนึ่งเขาจะหยุด ในความเป็นจริงตราบใดที่เขาต่อสู้ทีละคนด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาเขาควรจะสามารถต่อสู้กับผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในช่วงแรกของ WU เทียนซุน อย่างไรก็ตามการชนะมากเกินไปก็ไม่ดีนัก เขาได้รับชัยชนะมากเกินไปและเขาอาจไม่สามารถเอามันไปได้อย่างปลอดภัย หลังจากมีความคิดที่จะแก้ไขการต่อสู้อย่างรวดเร็ว เจียงเฉินก็สะบัดอย่างรวดเร็วและในขณะเดียวกันก็เหวี่ยงดาบของเขาอย่างต่อเนื่อง ทุกครั้งที่เขาเหวี่ยงดาบของเขา พลังงานดาบดั้งเดิมบางส่วนจะเป็นภาพลวงตา ในพลังงานดาบดั้งเดิมเหล่านี้มีนอกจากนี้ยังมีคำจารึกบางส่วนของดาวดั้งเดิม อย่างไรก็ตาม ฉีดาบดั้งเดิมเหล่านี้ไม่ได้โจมตี Burial Earth และก็อดช็อก เจ้าเด็กนี่เจ้ากำลังเล่นกลอะไรอยู่ หลุมฝังศพผงะเล็กน้อย อย่างไรก็ตามในขณะที่เขากำลังงุนงงโลกดาบของเจียงเชนก็ได้ถูกวางไว้แล้ว ไม่ดี ใบหน้าของ Shen Jing เปลี่ยนไปเล็กน้อย เขาต้องการหลบหลีกพุ่งออกจากแนวดาบ อย่างไรก็ตามหลังจากการสร้าง Sword World เสร็จสิ้นแรงกดดันที่น่าสะพรึงกลัวของซอสดาวพัดมาเหนือเขาและร่างของเขาตกลงมาจากท้องฟ้าโดยไม่ได้ตั้งใจ และถูกบดขยี้กับพื้นอย่างรุนแรง ในทันทีซองทูและ Shen Jing ถูกขังอยู่ในโลกแห่งดาบ นี่ไม่ใช่โลกของดาบที่เจียงเฉินใช้มาก่อน นี่คือโลกของดาบที่เกิดขึ้นจากการรวบรวมพลังชี่ของดาบดั้งเดิมจำนวนนับไม่ถ้วน แม้ว่าพลังจะไม่ทรงพลังเท่ากำเนิดหวานเต๋า การกลับสู่ศิลปะดาบแต่มันก็น่ากลัวเช่นกัน แหล่งที่มานับไม่ถ้วนกลายเป็นพลังงานของดาบ สร้างโลกแห่งดาบอัจฉริยะสุดยอดสองคนที่อยู่ในจุดสูงสุดในระยะต่อมาของเทียนซุนตัวน้อยถูกขังอยู่ในโลกแห่งดาบในทันที ในโลกของดาบความกดดันนั้นสูงมาก แม้ว่าดินที่ฝังศพจะมีเกราะป้องกันร่างกายสีทอง แต่แสงสีทองก็ปรากฏขึ้นบนผิวร่างกายของเขา ดูเหมือนว่าเกราะป้องกันร่างกายสีทองของเขาจะถูกทำลายในเวลาเพียงครู่เดียว